วัยรุ่น ช่วงเวลาที่คำถามจากผู้คนรอบข้าง และจากในใจของเราประรังประเดเข้ามา เรียนเกรดเท่าไหร่ จะสอบเข้าที่ไหน โตขึ้นเราอยากเป็นอะไร แต่คำตอบนั้นก็ไม่เคยแจ่มชัด หรือในบางครั้ง แม้กระทั่งคำถามก็ยังดูเหมือนลางเลือน เราเป็นใครและเราจะกลายเป็นใคร คือคำถามที่ยากจะหาคำตอบ มันคือปัจจุบันที่สับสน และคืออนาคตที่ลางเลือนในความรู้สึกวัยรุ่นไทยทั่วประเทศ เราเป็นใคร แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่ ปัญหาสังคมมีอยู่มากมายในปัจจุบัน หนึ่งในนั้นย่อมจะมีปัญหาเรื่องของเยาวชนหรือวัยรุ่นรวมอยู่ด้วย เพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติ การลงทุนกับเด็กคือการลงทุนกับอนาคต แต่พวกเขาก็ยังเป็นวัยที่ต้องเผชิญกับสิ่งล่อหลอกมากมาย จนกลายเป็นปัญหาของสังคม ทั้งติดเกม ทะเลาะวิวาท ซิ่งรถ หรือได้แต่วนเวียนอยู่หน้าอินเทอร์เน็ตอย่างไร้จุดหมาย แท้ที่จริงแล้วพวกเขาต้องการอะไรกันแน่
เด็กบางคนเนี่ยเขาเขาไม่รู้ว่าตัวเองเขาโตขึ้นเขาจะเป็นอะไร เขามีจุดหมายปลายทางในชีวิตเขายังไง เขาถนัดอะไรเนี่ยเขาเขาดูไม่ออก
น้องๆวัยรุ่นไม่เข้าใจความฝันและความต้องการของตัวเองว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรนะคะ อันนี้ปัญหาหลักเลย เพราะว่าเราไม่เคยรู้ว่าโตขึ้นแล้วเราจะเป็นอะไร เราใช้ชีวิตกันไป เอ๊ะ วันๆผ่าน
เรียนมสามแล้วยังไม่รู้ว่าจะเรียนสายวิชาชีพดีหรือจะเรียนสายสามัญดี
แม้แต่ระดับมัธยมปลายเองซึ่งครูเองก็สอนป สี่ ด้วยเด็กบางคนก็ยังไม่ทราบเลยว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรสนใจอะไรนะคะตรงนี้เป็นปัญหามากสำหรับเด็กยุคนี้ก็ยังเป็นปัญหาตรงนี้อยู่เหมือนกับยุคครูซึ่งเป็นยุคเดิมๆนะคะ
และใครแนะนำล่ะ ยังไม่รู้ว่าจะมีใครแนะนำ บางคนก็มีคนแนะนำ บางคนมีคนเลือกให้ เอ๊ะ ไม่ได้เป็นตามใจของตัวเองที่ตัวเองอยากจะเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างใน ในวัยรุ่นเลยว่าอยากจะเป็นอะไรหรือจะเป็นอะไรดี แล้วถ้าเราไม่อยากจะเป็น แล้วเราจะมีวิธีไหนที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากมาย
ครูครูคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งสำคัญแล้วก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาพอสมควร
การทำความเข้าใจกับตัวเอง สำรวจความต้องการของตัวเอง จึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขปัญหาทั้งหลายของวัยรุ่นและของสังคม เพราะถ้าหากเราเข้าใจความต้องการของตัวเอง ก็จะนำมาซึ่งจุดมุ่งหมายของชีวิต และเมื่อเรามีเป้าหมายชัด เมื่อนั้นเราก็จะมองเห็นเส้นทางที่จะไป แต่การค้นหาเป้าหมายให้กับตัวเองนั้น ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
กิจกรรม You Can Do It นะคะ ก็เป็นกิจกรรม หนึ่ง วันเต็มนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับเด็กมัธยมปีที่สาม ก็คือมสามนั่นเอง ถามว่าจริงๆทำไมต้องเป็นมสาม เพราะว่าจริงๆอยากให้เด็กเนี่ยเริ่มรู้จักตัวเอง จะได้รีบเลือกแผนการเรียนให้ถูกต้องเหมาะกับตัวเองนะคะ และก็กิจกรรมเนี้ยก็จะมีทั้งความรู้นะคะ มีแบบประเมิน ดี ไอ เอส ซี ให้รู้จักตัวเอง แล้วยังมีกิจกรรมเรียกว่า Edutainment ให้เข้าใจตัวเองแบบง่ายๆ โดยเราที่จะมีการเล่นละครบ้าง หรือว่ามีการ ให้ดูวิดีโอแสดงถึงพฤติกรรมของคนแต่ละลักษณะว่าเป็นยังไง เด็กๆก็จะเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น มีทั้งกิจกรรมเคลื่อนไหวด้วย
ด้วยความเป็นธรรมชาติของเด็กเนี่ยเด็กๆจะมีความสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่นาน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้เขาได้ทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหว มีการลุกนั่ง มีการปรบไม้ปรบมือนะฮะมีการร้องนำทำเพลงเนี่ยเด็กๆจะรู้สึกว่าผ่อนคลายนะฮะเราจะเอาวิชาเนื้อหาวิชาการลงไปเลยเนี่ยเด็กๆจะไม่ฟังนะหรือว่าฟังแต่จะลืมง่าย แต่ถ้าหากว่าเราใช้ความสร้างความประทับใจให้เด็กเนี่ย นอกจากเด็กๆจะฟัง รู้สึกสนุกสนานแล้วก็จดจำเขายังประทับใจแล้วก็เขาจะไม่ลืม
ตอนนี้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมของเรามีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะ แล้วก็เราก็จะไปในโรงเรียนทุกๆภาคนะคะ ก็มีโรงเรียนที่ให้ความสนใจในกิจกรรม แล้วก็ปีนี้ก็คงคิดว่าอาจจะต้องเข้ากลับเข้าไปจัดกิจกรรมให้อีกอะค่ะ
ดี ไอ เอส ซี เป็นวิธีการจัดหมวดหมู่บุคลิกภาพของคนเรา ซึ่งแบ่งไว้ สี่ แบบ โดยดอกเตอร์วิลเลียม มาร์สตัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเขาผู้นี้ยังเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องจับโกหกอีกด้วย ดี ไอ เอส ซี นั้นย่อมาจากตัวอักษรย่อของ สี่ คุณลักษณะคือ D Direct บุคลิกของคนที่ตรงไปตรงมา มีทักษะในการแก้ไขปัญหา ตัดสินใจรวดเร็ว I Interact ชอบพบปะพูดคุย มนุษยสัมพันธ์ดี มีความคิดสร้างสรรค์ มองโลกในแง่ดีและมีอารมณ์อ่อนไหว S Supportive ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รับฟังความคิดเห็น ใจเย็น C Careful รอบคอบ เป็นระเบียบ มีมาตรฐานสูง ทำงานเป็นระบบ เป็นนักวางแผนที่ดี บุคลิกภาพทั้งสี่แบบนี้จะผสมผสานอยู่ในตัวเราทุกคน แต่จะมีบุคลิกภาพอย่างหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาจนสามารถบอกได้ว่า เรานั้นคือคนไทป์ไหน และมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรบ้าง
อ่าเราเป็นคนไทยอะไรนะ เรามี ดี ไอ เอส ซี ให้เลือกใช่ไหมคะในกิจกรรม หลังจากทำแบบประเมินแล้วเรารู้จักตัวเองปุ๊บ อ๋อ เป็นคนไทยนี้นี่เอง ส่วนไหนล่ะที่มันหายไป ปรับใช้ไหม เอ๊ะวันนี้จะใกล้สอบแล้ว เราควรจะเอาพฤติกรรมไหน ดี ไอ เอส ซี มาใช้ในการที่ช่วงสอบ แล้วเอา Type D มาปรับใช้ไหม ซึ่ง Type D เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ไปร่วมกิจกรรมเป็นหมู่คณะ เราเอาใช้ Type I ไปใช้ไหม Type I เป็นบุคลิกที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอะค่ะ ไปไหนก็ไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเราไปอยู่ในงานเลี้ยง แล้วเราเอาหน้าเป็น Type C ไปซึ่งเป็นคนเคร่งขรึมเนี่ยนะละเอียดรอบคอบ เราอาจจะไม่ได้คุยกับใครเลยอ่าเราต้องเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์ และเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าพอเรามีจุดหมายแล้ว เราเอา ดี ไอ เอส ซี เข้าไปใช้ มุ่งมั่นไปว่าเราอยากเป็นหมอเราจะทำยังไง เราอยากเป็นนักร้องเราจะทำยังไง เพื่อไปสู่ฝันแล้วก็ปรับจุดเด่น เพิ่มลดจุดด้อยนะคะ ตรงนั้นนะคะจะทำให้น้องๆเนี่ยไปสู่ความฝันที่ตัวเองคาดหวังไว้ได้ค่ะ
บุคลิกภาพทั้ง สี่ แบบนี้จะผสมผสานอยู่ในตัวเราทุกคน แต่จะมีบุคลิกภาพอย่างหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาจนสามารถบอกได้ว่า เรานั้นคือคนไทป์ไหน และมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรบ้าง
ไอไอครับผมเป็นคนนิสัยพูดมากครับ ต้องลดความพูดมากลง
หนูได้ Type I ค่ะ
ก็ได้ Type C นะครับ
Type D ค่ะ
ก็ได้ Type I นะคะ
Type D ครับ ทางด้านผู้นำผมก็เป็นประธานนักเรียน
ก็ได้ Type I ครับ
Type I ค่ะ มันเป็นความร่าเริง เราก็ชอบแต่งตัวเราชอบอะไรที่โดดเด่นอย่างเงี้ยค่ะ
Type I ค่ะ
Type I ค่ะ เป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่
ระบบระเบียบอะไรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
เป๊ะเลยครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมา มันก็ตรงไปตรงมาแบบจริง ๆ จังๆ
ตรงมาก เหมือนจริง
ตรงค่ะคืออย่างนี้แหละค่ะ
ผมได้ Type I
สี่ลักษณะเด่นของคน Type C คือมีระเบียบและสีหน้าเฉยๆ
รู้จักตัวเอง อย่างน้อยขั้นต้นเนี่ยรู้จักตัวเองก่อนว่าเป็นยังไง แล้วพอเสร็จแล้วพอรู้จักตัวเองก็ไปรู้จักคนอื่น เกิดการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องอะไรเลยง่ายๆ พอได้รู้จักกิจกรรม You Can Do It ได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนพฤติกรรมแบบไหน รู้จักข้อดีของตัวเอง ข้อด้อยของตัวเอง รู้ตนวันนี้นะคะ ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วว่าอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอยากเป็นอะไร พฤติกรรมเป็นยังไง เพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงตัวเองส่งเสริมให้ตัวเองดีขึ้นด้วยค่ะ
สิได้บ่หลงทาง
You Can Do It เป็นเหมือนผู้ช่วยที่ทำหน้าที่ช่วยให้เด็กๆได้เข้าใจตนเอง เรียนรู้ผู้คนรอบข้าง และเห็นถึงความสำคัญของเป้าหมายในชีวิต เพราะถ้าหากเราค้นพบสิ่งที่ต้องการในชีวิตแล้ว ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตาม ก็จะดูเป็นเรื่องเล็กลงไปในทันตา นับตั้งแต่เด็กจนโต สิ่งที่ใครต่อใครถามเรามาตลอดก็คือ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร แต่ดูเหมือนทุกครั้งที่เราตอบ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามั่นใจในอนาคตของเราขึ้นเลย แต่การตอบนั้นมันทำให้เราได้ครุ่นคิด และทุกครั้งที่เราตัดสินใจตอบ มันก็คือการวาดอนาคตขึ้นมาในใจของเรานั่นเอง
โตขึ้นอยากเป็นศัลยแพทย์นะครับ ประเทศไทยต้องการแพทย์ที่จะมาคอยดูแลผู้ป่วย ซึ่งมีอัตราส่วนมากกว่าแพทย์ที่มีในปัจจุบันนะครับ
อยากเป็นนักร้องค่ะ อยากกุมมือเธอเหมือนเก่าให้ฉันทำ ทำได้หรือเปล่า
โอ้ ผมน็อตครับ ผมโตขึ้นผมอยากเป็นแฟนฟางครับ ผมติดตามเพลงของพี่ฟางมาทุกเพลงเลยครับ ผมชอบพี่ฟางมาก
โอ้
ชื่อบีวลิสค่ะ โตขึ้นบีก็อยากเป็นซูเปอร์โมเดลอะค่ะ เราได้ใส่ชุดสวยๆ เดินบนแคทวอล์กมีสายตาจับมองที่เราเรารู้สึกว่าเราเป็นจุดเด่นอย่างนี้ค่ะ ฮัลโหล เฮ้ย อย่าเพิ่งโทรมา ฉันถ่ายแบบอยู่ แค่นี้ก่อน
ความฝันของผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ นักฟุตบอลในดวงใจของผมคือเลีโอเนลเมสซี่ครับ เพราะว่าเขาคล่องดีครับ ตัวเขาเล็กแต่มันคล่องครับ
พี่ฟางเขาน่ารักแบบเกาหลีเกาหลีอะครับสวยมาก ผม เข้าเข้าหัวใจ มันแทงหัวใจ
อยากจะเป็นหมอฟันเพื่อแบ่งปันรอยยิ้ม ให้คนอื่นบ้างค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ก็แบบว่าอยากเป็นสมทานรังนกนะครับ ถึงจะสูงเกินก็แบบ อย่างนั้นเป็นความชอบแบบส่วนตัวแบบอยากผจญภัยแบบตามถ้ำตามอะไรแบบแกะหารังนกอะไรเงี้ยครับ
โตขึ้นผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ผมอยากบริหารประเทศนี้ และอยากเป็นผู้นำของประชาชนที่ให้ประชาชนพอใจกับรัฐบาลชุดนี้ครับ
เป็นโฆษกมวยครับ ถึงแม้ริกกี้แฮตตันจะแพ้ แต่ผมประทับใจสิ่งหนึ่งก็คือโฆษกประกาศดีมากครับ มันเป็นไอดอลของผมวลีอมตะ ซึ่งผมชอบมาก เอ่อ Let's get ready to rumble มันได้ใจความครับไมเคิลบัฟเฟอร์พูดครับ ผมอยากไปเรียนในอเมริกาเพื่อจะไปทำอาชีพนี้
โตขึ้นผมจะไปขอพี่ฟางมาเป็นแฟนครับ อายุมันเป็นตัวเลขครับพี่ไม่ต้องคิดมาก แตกต่างกันแค่ แปด ปีพี่
มันเป็นในทางเราเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเราจะไปทางอื่นไม่ได้แล้ว
โตขึ้นผมอยากเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนพรสวรรค์ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กๆ ทางผู้ใหญ่นะครับ ก็จะวางแนวทางให้เรารับราชการเป็นครูเป็นหมอเป็นอะไร แต่ว่าเราก็จะเริ่มบอกกับพ่อแม่ว่าเราชอบในด้านนี้เราอยากจะเป็นดีไซเนอร์ก็เราก็มีแบบผลงานออกมาให้พ่อแม่ได้เห็นบ้าง พ่อแม่ก็ได้เห็นว่าเรามีพรสวรรค์ในด้านนี้อยู่พ่อแม่ก็คงจะคิด ก็คงจะเข้าใจและ ก็สนับสนุนนะครับ
คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนเริ่มมาจากการมีความฝันนะคะ ถ้าเราต้องคิดว่าอีกหน่อยเราโตขึ้นเราต้องทำงานเราต้องทำงานอีกสี่สิบปีจนกว่าจะเกษียณเราต้องตื่นทุกวันแล้วก็ไปทำงานที่ตัวเองไม่ได้อยากจะทำ มันจะเป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขเลย เราอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยการลืมตาขึ้นมาแล้วว่าวันนี้ฉันจะตื่นมาทำงานที่ฉันรัก สิ่งที่ตามมาคือประเทศชาติของเราเนี่ยจะมีแต่บุคลากรในประเทศที่มีความสามารถและที่สำคัญทำ ด้วยความรัก นะคะเป็นสิ่งที่สุดยอดในชีวิตและเกิดมาเนาะ ค่ะ
วัยรุ่น จุดจุดหนึ่งที่เส้นชีวิตของเราต้องลากผ่าน มันคือช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆถาโถมเข้ามา จนบางครั้งเราไม่รู้จะรับมือกับมันยังไง แต่ในชั่วขณะนั้น มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่เราจะได้เรียนรู้ หัวเราะ ร้องไห้ ทำความรู้จักกับชีวิตในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะสุข เศร้า สมหวัง ต่ออนาคตและความตั้งใจที่เราหวังเอาไว้ แต่นั่นแหละ คือสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิต และไม่ว่าเราจะพบเจอกับอะไร ความหวังและความฝัน จะนำทางเราไปจนถึงวันที่เราหวังในที่สุด
เฮ้ยไม่ดีเลย cut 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 เนี่ยถ่ายให้มันได้อารมณ์หน่อย ดูด้วยว่าเขาทำอะไรกันอยู่ โอเคป่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มูลนิธิไทยคม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต